สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง เคยรู้สึกไหมคะว่าความขัดแย้งเนี่ยมันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ในชีวิตเราไปแล้ว ไม่ว่าจะเรื่องใหญ่ระดับสังคม หรือเรื่องเล็กๆ แบบปวดหัวในที่ทำงานเนี่ยเจอกันตลอดเลย วันนี้เราเลยจะมาคุยเรื่องนี้กันแบบเจาะลึกลงไปหน่อยนะคะ โดยดูจากข้อมูล 2 แหล่งค่ะ แหล่งแรกคือคู่มือการจัดการความขัดแย้งเบื้องต้นของศูนย์ความร่วมมือทรัพยากรสันติภาพ กับอีกอันเป็นข้อมูลจากหลักสูตรชื่อ Stop Workplace Drama สยบดราม่าในองค์กรค่ะ มาลองดูกันค่ะว่าจะได้อะไรไปปรับใช้บ้าง
ครับ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็อยากจะสกัดเอาแนวคิดสำคัญสำคัญ หรือเครื่องมือที่น่าสนใจจากทั้งสองแหล่งนี้นะครับ เพื่อจะมาทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วความขัดแย้งมันคืออะไรกันแน่ แล้วเราจะมีวิธีมองหรือวิธีจัดการกับมันยังไงได้บ้าง ทั้งในภาพใหญ่ ๆ แล้วก็ในบริบทใกล้ตัวมากๆ อย่างเรื่องในที่ทำงานเนี่ยแหละครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มจากคำพื้นฐานกันก่อนเลยดีไหมคะคำว่าความขัดแย้งหรือ conflict เนี่ย กับความรุนแรง violence สองคำนี้จริง ๆ แล้วมันไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ ไม่เหมือนกันเลย อันเนี้ยสำคัญมากนะครับ คือในคู่มือเขาชี้ชัดเลยว่า ความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องปกติมาก เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาที่เรามีความเห็นต่างกัน ความต้องการไม่เหมือนกัน ผลประโยชน์ขัดกัน แต่ว่าความรุนแรงเนี่ยมันคือวิธีหนึ่งที่เราอาจจะเลือกใช้เพื่อตอบสนองต่อความขัดแย้งนั้น เช่น การใช้กำลัง การใช้อำนาจข่มขู่อะไรแบบนั้น เพื่อให้อีกฝ่ายยอมตาม มันเป็นทางเลือกไม่ใช่ตัวความขัดแย้งเอง
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าแค่ไม่มีความรุนแรงก็อาจจะยังไม่พอใช่ไหมคะ เป้าหมายจริง ๆ มันควรจะลึกกว่านั้น
ถูกต้องครับ ในคู่มือเขาพูดถึงคำว่า สันติภาพเชิงลบ กับสันติภาพเชิงบวกด้วยนะครับ คือสันติภาพเชิงลบเนี่ยมันก็แค่สภาวะที่ไม่มีสงคราม ไม่มีการใช้กำลังใส่กันตรงๆ แต่อาจจะยังมีความขัดแย้งลึกๆ มีความไม่ยุติธรรมอยู่ แต่ถ้าเป็นสันติภาพเชิงบวกเนี่ยมันคือสภาวะที่มีความยุติธรรม มีความเท่าเทียม คนเคารพศักดิ์ศรีกันจริง ๆ อันเนี้ยคือเป้าหมายที่มันยั่งยืนกว่ามากครับ การจัดการความขัดแย้งก็ควรมองไปให้ถึงจุดนั้นด้วย
โหลึกซึ้งเลยค่ะ พอเราเข้าใจเป้าหมายแล้ว ทีนี้จะมาดูเรื่องการวิเคราะห์สถานการณ์บ้าง ในคู่มือมีเครื่องมืออันหนึ่งดูน่าสนใจมากเลยค่ะ ชื่อต้นไม้ความขัดแย้ง หรือ conflict tree ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อันนี้เป็นเครื่องมือที่ดีมากเลยครับ มันช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของความขัดแย้งได้ชัดขึ้น เขาเปรียบเทียบความขัดแย้งเหมือนต้นไม้ครับ คือให้แยกแยะส่วนต่างๆ ส่วนที่เป็นรากเหง้า root causes ก็คือสาเหตุที่แท้จริงที่อยู่ลึกๆ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ส่วนลำต้น core problem คือปัญหาหลักที่เราเห็นกันชัดๆ ที่กำลังเถียงกันอยู่ แล้วก็กิ่งก้านใบผล effects manifestations ก็คือผลกระทบหรืออาการที่แสดงออกมา การแยกแบบนี้มันช่วยให้เราไม่ไปแก้ปัญหาผิดจุดนะครับ ไม่ใช่แก้แค่ปลายเหตุนะครับ
อ๋อ เหมือนช่วยให้เราเข้าใจโครงสร้างปัญหามากขึ้นนะคะ แล้วถ้าอยากจะเข้าใจ คนที่อยู่ในความขัดแย้งล่ะคะ เห็นว่ามีอีกเครื่องมือหนึ่ง
ใช่ครับ อันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันคือ เครื่องมือหัวหอมหรือ Onion Tool ครับ อันนี้ใช้สำหรับวิเคราะห์สิ่งที่อยู่ข้างในใจคนหรือกลุ่มคนที่ขัดแย้งกัน คือปกติเวลาคนขัดแย้งกัน เขาจะแสดงจุดยืน position ออกมาใช่ไหมครับว่าฉันต้องการอันนี้ไม่เอาอันนั้น แต่หัวหอมสอนให้เรามองลึกลงไปกว่านั้น ปอกเปลือกเข้าไป ชั้นต่อไปคือจุดสนใจ interest หรือสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ เบื้องหลังจุดยืนนั้นคืออะไร ลึกลุกไปอีกก็เป็นความต้องการพื้นฐาน need เช่น ความปลอดภัย การยอมรับ ความเป็นธรรม อะไรพวกนี้ที่มันสำคัญมาก ๆ ขาดไม่ได้ และบางทีชั้นในสุดอาจจะมีความกลัว fear ซ่อนอยู่ด้วย ว่าเขากังวลอะไรลึก ๆ
โห การมองเห็นชั้นต่างๆ ของหัวหอมนี่ มันเปลี่ยนวิธีที่เราจะเข้าไปคุยหรือเจรจาไปเลยนะคะ จากเดิมที่อาจจะติดอยู่แค่เปลือกนอก คือเถียงกันเรื่องจุดยืนอย่างเดียว
ใช่เลยครับ เพราะหลาย ๆ ครั้งที่การเจรจามันไปต่อไม่ได้ ก็เพราะเราสู้กันแต่ที่จุดยืน โดยที่ไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้ว อีกฝ่ายหรือแม้แต่ตัวเราเองต้องการอะไรกันแน่ หรือกลัวอะไรอยู่ การเข้าใจหัวหอมของทุกฝ่ายเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยครับ ที่จะช่วยให้หาทางออกที่มันตอบโจทย์จริง ๆ ได้
แล้วพอเราวิเคราะห์ได้แล้ว ทั้งภาพรวมด้วยต้นไม้ ทั้งใจคนด้วยหัวหอม ทีนี้หลักการในการหาทางออกหรือการเจรจาที่คู่มือไอแนะนำมีอะไรบ้างคะ
หลัก ๆ ที่เขาเน้นนะครับก็คือ 1. พยายามโฟกัสที่จุดสนใจหรือความต้องการ ไม่ใช่แค่จุดยืนอย่างที่เราคุยกันไป 2. คือพยายามสร้างสรรค์ทางเลือกที่มันเป็นประโยชน์ร่วมกัน mutual gain options คือคิดว่าจะทำยังไงให้win-win กันได้บ้าง ไม่ใช่คิดว่าต้องมีคนแพ้คนชนะอย่างเดียว และ 3 คือพยายามหาบรรทัดฐานที่เป็นธรรม objective criteria มาใช้ในการตัดสินใจ เช่น ใช้ข้อมูล ใช้หลักการ หรือข้อตกลงที่เป็นกลางที่ทั้งสองฝ่ายยอมรับได้ มาช่วยหาข้อสรุป จะได้ลดการใช้ความรู้สึก หรือการใช้อำนาจเข้าว่ากันนะครับ
จันดูเป็นหลักการที่ดีมากเลยค่ะ แต่บางทีคุยกันเองสองฝ่ายมันก็อาจจะยากอยู่นะคะ ถ้าอารมณ์มันยังคุกรุ่นอยู่
ครับ จริงครับ บางสถานการณ์ก็ต้องมีผู้ไกล่เกลี่ย mediator หรือคนกลางที่เป็นกลางจริง ๆ เข้ามาช่วย ซึ่งบทบาทนี้สำคัญมากนะครับ ในคู่มือก็เน้นทักษะที่ผู้ไกล่เกลี่ยควรจะมี อย่างเช่นการฟังอย่างตั้งใจหรือ active listening คือฟังเพื่อให้เข้าใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่รอจะพูดสวน การทวนความหรือ paraphrasing คือพูดสรุปสิ่งที่อีกฝ่ายพูดด้วยคำพูดของเราเอง เพื่อเช็คว่าเข้าใจตรงกันนะ หรือการปรับมุมมองหรือปรับคำพูด reframing เช่นช่วยเปลี่ยนคำพูดที่เป็นลบ ให้มันดูเป็นกลางมากขึ้น หรือช่วยชวนให้มองไปข้างหน้า หาทางออกแทนที่จะจมอยู่กับปัญหาเดิมๆ ทักษะพวกเนี้ยช่วยสร้างบรรยากาศให้คู่ขัดแย้งคุยกันอย่างสร้างสรรค์มากขึ้นเยอะเลยครับ
อือหือ ซึ่งทั้งหมดที่เล่ามานะคะ ทั้งเรื่องการวิเคราะห์ด้วยต้นไม้หัวหอม การเจรจาโดยเน้นจุดสนใจ หรือแม้แต่การมีคนกลางเข้ามาช่วยเนี่ย มันดูจะเอามาปรับใช้กับเรื่องดราม่าในที่ทำงานที่หลักสูตร Stop Workplace Drama เขาพูดถึง ได้แบบตรงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว หรือความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อยๆในทีมที่บางทีมันก็บานปลายได้
แน่นอนครับ คือหลักการพวกนี้มันเป็นสากลมากๆ ไม่ว่าความขัดแย้งมันจะสเกลไหนก็ตาม การที่เราพยายามทำความเข้าใจรากของปัญหา มองให้ลึกถึงความต้องการจริง ๆ ของคนที่เกี่ยวข้อง แล้วก็สื่อสารกันอย่างมีหลักการมีสติเนี่ย มันคือหัวใจเลยครับ ที่จะช่วยเปลี่ยนไอ้ดราม่าที่มันบั่นทอนกำลังใจคนในองค์กร ให้มันกลายเป็นการแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์ขึ้น แล้วก็อาจจะช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ในทีมให้ดีขึ้นได้ด้วยซ้ำไปครับ
ฟังดูแล้วมีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่กับเรื่องงานอย่างเดียวแต่กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ผมเลยอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะครับว่า ในเมื่อหลาย ๆ ครั้งเลย ความขัดแย้งมันอาจจะมีรากมาจากความต้องการลึก ๆ ที่ไม่ได้รับการตอบสนอง หรืออาจจะเป็นความกลัวอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ข้างใน เหมือนที่เราคุยกันเรื่องหัวหอมอะครับ ถ้าเราลองฝึกตัวเองให้ช้าลงนิดนึง เวลาเจอความเห็นต่าง หรือเจอสถานการณ์ที่เริ่มจะตึง ๆ เนี่ย ลองถามตัวเองหรือพยายามทำความเข้าใจดูว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือความต้องการหรือความกลัวที่อาจจะซ่อนอยู่หลังท่าทีแข็ง ๆ นั้น ทั้งของคนอื่นแล้วก็ของตัวเราเองด้วยนะครับ แค่การที่เราตระหนักรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ก่อนที่เรื่องมันจะบานปลายไปไกลเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อความขัดแย้งในชีวิตประจำวันไปได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ตาม